Theycallmemeaow
สวัสดีครับคุณหมอ
เอาเอาใหม่นะเส้าจูไวยพจน์เพชรพุทธไวยพจน์เพชรพุทธไวยพจน์เพชรสุพรรณผ่านเอ้าไม่คนไข้มา
สวัสดีครับหมอ
ฮะเป็นไรมาฮะสีหน้าดูไม่ดีเลย
คือว่างี้นะครับหมอ ผมเนี่ยรู้สึกไอเดียตัน สมองมันตื้อๆบอกไม่ถูก จะทำคลิปฮาๆก็คิดมุกไม่ออก อย่างคลิปนี้เป็นต้น
อืมพูดงี้หมอเองก็เงือบเลยเอางี้นะฮะคนไข้ลองฝึกยิงมุกดูเออเดี๋ยวหมอกับผู้ช่วยจูจะฟังเอง
โอเคครับ ผมจะลองดูนะ เอาแนวนะ วันก่อนครับ ผมไปหาหมอ พอเจอหมอเท่านั้นแหละ ผมเนี่ยสุดเลย
หมอบอกเชิญนั่ง
เปล่า โดนหมอเตะก้านคอ เพราะไปเป็นชู้กับเมียเขา
อืมผ่านไหมเส้าจูไอ้สองเต็มสิบ
งั้นเอาอีกมุกนะครับ วันก่อนครับ ผมไปหาหมอ หน้าตาก็ดีนะครับ แต่ตอนรักษาเนี่ยหืมหน้าตาดูไม่ได้เลย
ทำไมล่ะฮะ
เขาปิดตาผมครับ ไปผ่าฟันคุดปิดทั้งหน้าเลย เฮ้อ
อืม ให้ห้าเต็มสิบ
อืมอ่ะ วันก่อนครับ ผมไปเซเว่น พอเปิดตู้แช่เท่านั้นแหละครับ ผมนี่ล้มเลย
เจอซุปไก่สกัด
เปล่า เปิดประตูใส่หน้าตัวเอง
โอ้ยไอเจ็ดเต็มสิบ
หมอ ผมว่าผมคงเล่นมุกขำกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ ผมขอฟังของหมอบ้างได้ไหมอ่ะ
ก็ได้นะฮะวันก่อนฮะมีคนไข้มาหาหมอพอเปิดประตูเท่านั้นแหละหมอนี่สุดเลย
เดี๋ยวสลับกันหรือเปล่าครับ
เขาเปิดประตูใส่หน้าหมอเปี้ยงเขามาอย่างนี้สั่นเลย
โหหมอก๊อปมุกผมปะเนี่ย
แล้ววันก่อนมีคนไข้มาตรวจร่างกายเขาพูดคำเดียวหมอนี่จับผ่าไตเลย
เฮ้ยเขาบอกว่าไงครับ หรือบอกว่าป่วยเป็นโรคไต
เปล่าเขาบอกหมอกอบมุกเขา
อะเออเออ
เส้าจู ส่งมีดเบอร์ยี่สิบสามมา
หมอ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 จะทำอะไรครับ หมอ หมอ หมอไม่ไอ้ไอ้ช่วยด้วยโอ้ยหมอ
นิ่งๆ